สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ได้ไปเร็วกว่านี้
การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงเหมือนเดิมนะครับประจำเดือนพฤษภาคม
วันนี้พาทุกคนมาดู
2567 นะครับวันนี้เรา
คืบหน้านะครับ
พาทุกท่านเดินทางมาที่สถานี รถไฟความเร็วสูงนะครับ ของ จังหวัดสระบุรีนะครับหรือว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับผมนี่นะครับก็พา เข้ามาในพื้นที่เลยนะครับนี่นะครับก็จะ เป็นพื้นที่ก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะอยู่ข้างหน้าอีกประมาณ500 เมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นทาง ยกระดับอยู่นะครับตรงนี้ก็จะยกระดับเข้าไปที่สถานี รถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับ จะเห็นว่านะครับตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับที่กำลังจะก่อสร้างนะครับมันก็จะอยู่ ตรงกันข้ามนะครับกับ ศาลากลางจังหวัดสระบุรีเลยนะครับ ในอนาคตนะครับผมคิดว่าบริเวณนี้ก็ น่าจะมีการ พัฒนาทางด้านอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นมากมายนะครับเพราะว่า มีสถานีรถไฟความเร็วสูงมาตั้งอยู่นะครับแล้วก็บรรยากาศดีด้วยนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ว่าห้อมล้อมด้วยอ่างเก็บน้ำทั้งสอง
เร็วกว่านี้ก็
ที่เลยนะครับก็จะมี แหล่งเก็บน้ำที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับสองที่เลยนะครับอยู่ทั้ง ฝั่งศาลากลางแล้วก็อยู่ฝั่งสถานีรถไฟความเร็วสูงแห่งใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าจะดูให้ชัดเจนต้องรอดูใน แผนภาพ Google Earth นะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูนะครับว่า อยู่ตรงแหล่งน้ำยังไงนะครับ คือผมว่าสร้างเสร็จนะครับสถานีนี้น่าจะเป็นสถานีที่น่าจะบรรยากาศดีแล้วก็ลมเย็นสบายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า ธรรมชาติห้อมล้อมมากเลยครับตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ ในอนาคตก็น่าจะมีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆน่าจะ สร้างเข้ามาเพิ่มอีกเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับทางเลี่ยงเมืองนะครับ พอดีเลยนะครับ ยังไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรมากนักนะครับนอกจาก ศาลากลางแล้วก็ รถไฟความเร็วสูงนะครับตรงช่องบริเวณนี้นะครับ นั่นแหละครับในอนาคตสิ่งปลูกสร้างต่างๆอสังหาริมทรัพย์ต่างๆผมว่ามาแน่นอนนะครับที่ดินก็ น่าจะราคาพุ่งขึ้นโหดพอสมควรเลยครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพพื้นที่ที่เรากำลัง พาทุกท่านเดินทางเข้ามา ดูนะครับความคืบหน้าของการก่อสร้างเนาะ
เราคงมาเกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว
นี่นะครับ
ไม่รู้มันให้
ตรงข้างหน้าที่กำลังจะเห็นเข้าไปนะครับก็จะเป็น
ตรงนี้ก็
สถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับ พอเนี่ยครับเลยเสาตอม่อไปประมาณอีก100 เมตรถึง200 เมตรนี่นะครับก็จะ เป็น ลานก่อสร้างตัวสถานีแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า
นี้พามาดู
จะเป็นยังไงบ้าง นี่เป็น layout คร่าวๆนะครับของสถานีสระบุรีนะครับ จะเห็นว่าขนาบไปด้วยแหล่งเก็บน้ำทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แผนผังนะครับ บอกตำแหน่งต่างๆของตัวสถานีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดขายตั๋วนะครับ จุดลานจอดรถนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของรางอยู่ตรงไหนนะครับ รวมถึง บริเวณใช้สอยต่างๆนะครับ ก็จะ อยู่ในแผนผังนี้นะครับผม ส่วนความห่างนะครับ ระหว่างสถานีเดิมนะครับ ที่เป็นสถานีรถไฟ ความเร็วปกติเดิมนะครับ ไปจนถึงสถานีรถไฟความเร็วสูง นะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างนะครับ ก็จะ ห่างกันประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยทั้งรถไฟความเร็วธรรมดานะครับ กับรถไฟความเร็วสูงก็จะย้ายมารวมกันอยู่ที่สถานีแห่งใหม่ตรงนี้เลยนะครับ โดยรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็ รถไฟความเร็วธรรมดาก็จะอยู่ที่ชั้นล่างสุดนะครับ ตามรูปภาพที่แสดงให้เห็นเลยนะครับ โดยรถไฟธรรมดาก็จะอยู่ในกรอบเหลืองๆนะครับ ตามรูปภาพแล้วก็รถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ในกรอบสีม่วงๆนะครับ พอสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีสร้างเสร็จนะครับ ตัวรูปร่างนะครับ ก็จะออกมาตามภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้เลยนะครับ สวยงาม น่าชมเลยทีเดียวนะครับผม นี่เป็นภาพจาก Google Earth นะครับ ก็จะมาทำให้ท่านดูนะครับ ว่าจากสถานีเดิมนะครับ สถานีสระบุรีนะครับ ไปที่ สถานีความเร็วสูงนะครับ จะอยู่ห่างกัน เท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็จากที่ผมขี่สำรวจวันนั้นก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัวสถานีก็จะเนี่ยครับ มีแหล่งน้ำนะครับ ขนาบอยู่ทั้งสองข้างของ ตัวสถานีเลยครับ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับ ทางเลี่ยงเมืองนะครับ หมายเลขนะครับ 362 นะครับเนี่ยครับทางเลี่ยงเมืองนะครับ หมายเลข 362 นะครับ นี่ครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็ยังอยู่ตรงข้ามกับศาลากลาง จังหวัดสระบุรีเลยนะครับนี่ครับ อยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสระบุรีเลยครับ เนี่ยครับ โอ้โหถือว่าแบบ อยู่ใกล้แหล่งสถานที่ราชการด้วยครับ สุดยอดเลยครับ ในอนาคตนะครับ บริเวณนี้ คิดว่า น่าจะมีความเจริญเพิ่มขึ้นอีกย่านหนึ่งเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ไปดูก็คือตามแผนที่ก็คือว่า ตรงช่วงบริเวณสถานีเนี่ยครับ มันยังไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ พอมี ทางรถไฟความเร็วสูงเข้ามาเนี่ยครับ ผมคิดว่าตรง บริเวณใกล้ชิดสถานีนะครับ ก็น่าจะมีอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินทางเข้าไปดูใน พื้นที่ก่อสร้างนะครับ ก็จะดูได้แค่รอบๆเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถเข้าไป ถึงพื้นที่ก่อสร้างที่เป็นแบบก่อสร้างหลักได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราเข้ามาแบบ ไม่มีอุปกรณ์ safety นะครับ ก็เลย ขี่ได้แค่รอบทางที่ว่า เขาขี่เท่านั้นนะครับ ก็จะถ่ายเป็น มุมไกลๆแบบนี้ให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเดินเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างเลยก็คือจะเป็นอันตรายนะครับ เราไม่ทำงั้นนะครับ แค่เข้ามาได้ถึงบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วครับ นี่นะครับก็
ความภาคภูมิใจของคนไทย
นี่ก็เป็น ตรงบริเวณนี้นะครับ
ไม่รู้จะเข้าไป
ก็จะเป็นตัวรองรับรางนะครับคานทางวิ่งนะครับตรงช่วงนี้นะครับ
ก่อน
ส่วนพื้นที่ที่เป็นลานๆที่ท่านกำลังเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่สำหรับก่อสร้างตัว อาคารนะครับ แล้วก็ พื้นที่ลานจอดรถอะไรประมาณนี้นะครับ
เข้าเรื่อยก็ถ่ายได้
ที่ผมทำให้ดูในแผนผังนะครับ นี่นะครับ ก็
ก็ไม่ว่าแล้ว
จะพาขี่เข้าไปดูในสภาพบรรยากาศนะครับ ว่าตอนนี้นะครับความ คืบหน้านะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะครับจะถ่าย
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเลยนะครับ นี่ครับ ก็
ก้าวหน้านะครับ
มีการขึ้นงานประมาณนี้เลยครับ
ตอนนี้เป็นพื้นที่ก่อสร้าง
นี่ครับ แค่ขี่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็เสียวๆอยู่นะครับ เพราะว่า พี่ๆเขาทำงานนะครับ แล้วก็ ถ่ายท่านดูรอบๆนะครับ บริเวณ ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นี่ผม
ไม่รู้ว่า
จ้างมอไซค์รับจ้างพาเข้ามานะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าขี่ใช้รถไฟถ่ายมันจะถ่ายได้พื้นที่ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องแบบ
นี่เราอยู่
ร้องขอให้พี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างพา เข้ามาในถ่ายในพื้นที่นะครับ นี่ครับ
มาก
ก็จะถ่ายได้แค่บรรยากาศรอบๆแบบนี้ให้ดูนะครับ
นี่ ผมต้องไปดูแบบมันก่อน
เนี่ยครับ ตอนนี้รถ กำลังเข้าพื้นที่นะครับ แล้วก็กำลังปรับ
นี่ก็เป็นสถานีสระบุรีเปิด
หน้าดินอยู่นะครับตอนบริเวณนี้นะครับสำหรับ
ประมาณเดือนเมษายน
ช่วงนี้นะครับ เข้าใจว่า เนี่ยครับ ช่วงตรงพื้นที่พวกนี้ก็น่าจะเป็น ตรงที่เนี่ยครับ ตรงที่ผมกำลังถ่ายตัวนี้น่าจะเป็นตัวอาคารสถานีแล้วผมว่า นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยครับตรงนี้น่าจะเป็นการก่อสร้าง พื้นที่ตัวอาคาร ของตัวสถานีนะครับ เนี่ยครับ ที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยครับ ส่วนลานๆที่ว่า ตัว รถจักร เครื่องจักรกำลังทำงานตัวนั้นน่าจะเป็น พวกลานจอดรถอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ เนี่ยครับผมเข้าใจว่าเนี่ย ดูท่าทางน่าจะเป็น ตัวอาคารนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้สัญญาที่ 4-7 นะครับช่วงแก่งคอยถึงสระบุรีนะครับตอนนี้นะครับก็
ใหญ่มาก
รับผิดชอบโดยนะครับ
ที่วางแผน
บริษัท Civil Engineering นะครับเนี่ยครับ
นะ
น่าจะเป็นเสาของตัวอาคารแน่นอนครับ
แล้วหมายถึงป้าย อาคารอ่ะนะครับ
ตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับเราก็ถ่ายให้ ท่านเห็นได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็ขี่วนๆรอบๆดู ได้แค่นี้แหละครับเพราะว่าเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างก็คงไม่เหมาะครับเพราะว่า
เนี่ยครับผมมา
อุปกรณ์ safety ก็ไม่มีนะครับ รองเท้าแตะล้วนๆครับนี่ครับ
โอ้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มา
นี่ครับก็คงถ่ายให้ดูได้แค่ รอบๆประมาณนี้ครับ
เนี่ยจอดนี่ก็ได้
แค่นี้ไม่โดนเขาบ่นนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ
เดี๋ยวผมวางแผนถ่าย
เพราะว่า ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แบบก่อสร้างเนี่ยครับก็ ทำได้แค่ถ่ายรอบๆถ่ายให้ท่านดูบรรยากาศอย่างเงี้ยครับ
สร้าง มา ความก้าวหน้านะครับ
โอ้ยผมว่าแค่นี้ก็ exclusive แล้วครับเนี่ยครับถือว่าสุดยอดแล้ว ได้มาถ่ายแบบใกล้ชิดขนาดนี้นะครับ
ก็จะเป็น
จริงๆผมก็แอบมองอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะโดน เขามาร้องด่าหรือเปล่าจะโดน safety มาว่าหรือเปล่านะครับ แต่ก็ แอบถ่ายไปเอาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ซูมเอา ครับเพื่อเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ ดูได้อย่างใกล้ชิดที่สุดนะครับนี่ครับ
ผมว่ามันใหญ่กว่าเลยนะเนี่ย
ก็
ใหญ่กว่า
ตามภาพที่เห็นเลยครับเนี่ยครับ
โคราชก็ใหญ่
เนี่ยตัวอาคารแน่นอนครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่มันย้อนแสง
ดูกันยาวๆไปครับทุกท่าน นี่แหละครับมันก็สุดพื้นที่แล้วครับแล้วเราก็เลยวนรถกลับมาเพื่อกลับมาจุดเดิมนะครับ เนี่ยครับก็จะ วนดูรอบสถานีอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลังแค่ขี่รถกลับไป ที่จุดเดิมนะครับนี่ครับตรงบริเวณนี้ที่ผมเล่านะครับที่ผมแพนกล้องไปเมื่อกี้ ตรงพวกนั้นก็น่าจะเป็นการก่อสร้างลานจอดรถนะครับ เนี่ยครับ ผมว่าดูแบบ เต็มๆผมว่ามันดูน่าจะใหญ่กว่าสถานีนครราชสีมาเนี่ยผมว่า นะครับ ดูท่าทางครับแล้วก็น่าจะใหญ่กว่าสถานีปากช่องนะครับ ถ้าผมไม่ได้อุปโลกไปเองนะครับ เพราะว่า จากที่แบบ เดินเข้าถ่ายเข้าดูในพื้นที่จะรู้สึกว่ามันกว้างมากเลยนะครับ กว้างกว่าของโคราชเยอะมากเลยครับ สถานีนี้พอสร้างเสร็จผมว่าใหญ่โตแน่นอนครับผมของสระบุรีเนี่ย นะครับ นี่ครับเราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วครับทีนี้ก็จะเป็นภาพ ซ้ำๆเดิมนะครับ เนี่ยครับดู ที่เขากำลังเนี่ยเขากำลังจะไถเนี่ยผมว่าเนี่ยทำลานจอดรถแน่นอนนะครับ โอ้สถานีนี้สร้างเสร็จบอกเลยครับใหญ่โตมโหฬารแน่นอนครับผม แล้วมีพื้นที่ว่างเยอะด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แบบ อยู่ข้างหน้าก็คือไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรขึ้นมาเลยครับแบบ เนี่ยครับที่กำลังจะแพนให้ดูครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตนะครับก็น่าจะมีการทำทาง เข้ามาเชื่อม เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับเวลา ขับรถเข้ามานะครับคิดว่าน่าจะมีการตัดทางใหม่มาจาก ตัวทางเลี่ยงเมืองที่ผมเล่าเมื่อตอนต้นแน่นอนนะครับ น่าจะตัดมาเชื่อมกันเพื่อที่จะ ให้การสัญจรไปมามันสะดวกมากขึ้นเลยนะครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับตรงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยว พอสร้างเสร็จตรงบริเวณนี้ครับน่าจะ มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่า มันจะออกดูท่าทางแล้วมันจะออกเป็นประมาณแบบกึ่งๆชานเมืองแล้วครับไม่ได้แบบ เพราะว่าเนี่ยครับถ้าขี่เข้าไปใน2 กิโลถึงจะเป็นในเมืองนะครับตรงนี้มันจะแบบเหมือนมีบ้านเรือนปะปลายนะครับ อารมณ์เหมือนเป็น ตอนแรกผมก็ยังนึกว่าเอ้ยมันตัวจังหวัดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ คือมันแบบว่าบ้านมันไม่ได้ชิดกันขนาดนั้นนะครับเนี่ยครับเพราะถ้าเราตรงไปข้างหน้าเนี่ยครับ ถึงจะแบบมีพวก บ้านเรือนอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับนี่ครับ
ข้าง
นี่ครับเป็นหนองที่จะอยู่
ที่ตั้งสถานีนะครับตรงนี้
ติดกับสถานีความเร็วสูงนะครับเนี่ยครับ
อ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะ
ในอนาคตนะครับสร้างเสร็จก็บรรยากาศดีแน่นอนครับผม
โอ้ ตอนสร้างเสร็จ
เหมาะแก่การมา
น่าจะ
จอดแล้วก็
นอน
พักผ่อนหย่อนใจได้เลยครับตรงนี้นะครับ น่าจะแบบว่า
โปร่งเย็นสบาย
ลมเย็นสบายนะครับเพราะว่าแม่น้ำ หรือว่าแหล่งน้ำนะครับขนาบกันทั้งสองฝั่งเลยครับ
ใช่ไหมสถานีที่ มีภาพวิถี
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ